กาแฟเย็น กาแฟดำเราตีไว้ นมสด ช็อตครึ่ง ใส่เลย กาแฟดำนี่เราใส่น้ำตาลไว้แล้วนะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่ปรุงเลย ใส่ครึ่งช็อตก่อน ตีแรงๆ แก้วน้ำแข็ง เราเตรียมไว้ ง่ายๆ ใส่เลย ท็อปปิ้งด้วยนมสด ใส่เลย ง่ายๆ เรียบร้อย กาแฟเย็น ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แฮปปี้มีความสุขกับคลิปสั้นๆของผม วันนี้ทำกาแฟเย็นกิน บาย